มื้อเช้านี้พุ่มพวงก็ไปซื้ออาหารตามสั่งเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ร้านอาหารตามสั่งเนี่ยสิมีประมาณ 30 ร้านเรียงกัน ก็ย่างไปเลือกร้านที่มันแบบเป็นตากินอิหยังซี้นะ บัดทีนี้มีร้านหนึ่งเขาเอิ้นข้อยว่า แม่ แม่ เอาหยังคะแม่ อาหารตามสั่งก็มีเด้อค่ะแม่ ว่าซั่น บัดทีนี้คนที่เอิ้นข้อยน่ะ เฒ่าแล้วแหม เฒ่าเฒ่า เอิ้นข้อยแม่ บัดทีนี้ร้านข้างกันเขาก็เลยเอิ้นข้อย คุณพี่เชิญค่ะ คุณพี่เอาหยังค่ะ ข้อยก็ย่างเข้าร้านพุ้นเลยแหล้ว ว่าสิไปเข้าเนาะ เอิ้นเขาว่าแม่แหมเนาะ เขาบ่ทันได้เฒ่าติล่ะ ข้อยบ่ทันได้เฒ่าแหม มาเอิ้นข้อยแม่แหม เจ้าของเด็กน้อยกว่าข้อยก็บ่ว่าดอก เจ้าของเฒ่ากว่าข้อยอีก มาเอิ้นข้อยแม่ ข้อยก็ย่างเข้าร้านใดที่มันเอิ้นข้อยว่า คุณพี่เชิญค่ะ ข้อยว่า ฝากไปบอกแม่ค้าเด้อ แม่ค้าทั้งหลาย อยากขายของดี อย่าไปเอิ้นเขาว่าแม่ เอิ้นเขาว่าคุณพี่ เฒ่าบ่เฒ่าก็ตาม ให้เกียรติเขา เอิ้นเขาว่าคุณพี่ เข้าใจบ่ โดยเฉพาะคนที่เฒ่ากว่าเขาเนี่ย มาเอิ้นเขาว่าแม่อีกเนี่ย พิจารณาตัวเองเบิ่งแหน่ งึดหลาย